สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Krammy TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ชาร์ลี เวธนะครับ และในวันนี้เราจะมาต่อความสนุกในบทที่ 56 ของนิยายเรื่องนี้กันนะครับ ส่วนเนื้อหารายละเอียดของบทก่อนหน้านี้ก็สามารถกลับไปย้อนดูในช่องได้เลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำลงไว้ไปหมดแล้ว ในที่สุดผมก็ค่อยยังชั่วจากอาการหวัดที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ต้องกราบขออภัยที่ทำให้เพื่อนๆทุกคนรอนานด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ คงจะได้เจอกันใหม่อีกทีในปีหน้า นี่ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกคนมีแผนจะไปเที่ยวที่ไหนกันหรือเปล่าในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปนี้ ผมอยากจะขอคนละ1ไลค์จากเพื่อนๆทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เอาละครับหากทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเราไปรับชมเนื้อหาความสนุกในบทที่ 56 ของนิยายเรื่องกลลวงนายสุดเท่ห์ชาร์ลี เวธไปพร้อมๆกันเลยนะครับ บทที่ 56 หลังจากที่ซาลีจัดการสอนบทเรียนให้ทั้ง 5 คนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาก็สั่งให้คนของเขาหามทั้ง 5 คนออกไป ก่อนที่พวกเขาจะจากไป ซาลีก็พูดว่า ตอนนี้ผมจะไว้ชีวิตพวกคุณก็แล้วกัน แต่ถ้าหากเรื่องในวันนี้รั่วไหลไปเข้าหูคนอื่นแล้วก็ ผมจะฆ่าพวกคุณทั้งหมดทิ้งซะ เข้าใจไหม พวกเขาทั้ง 5 คนพยักหน้าโดยไม่ลังเล ถือว่าเป็นความโชคดีที่ยังสามารถเดินออกไปจากที่นี่ได้อย่างมีชีวิต หลังจากนี้พวกเขาจะกล้าท้าทายซาลีต่อไปอีกได้ยังไง เมื่อรู้ว่าพวกเขาทั้ง 5 คนไม่กล้าที่จะท้าทายเขาอีกต่อไป ซาลีก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจและหันไปหาลอสันลูอิส การหลอกลวงพี่ชายของผม คุณจะต้องชดใช้ ผมต้องการให้คุณและลูกสาวของคุณออกไปจากร้านอาหารซะ และให้โอนกรรมสิทธิ์เป็นชื่อพี่ชายของผมภายในวันพรุ่งนี้ เข้าใจไหม ลอสันพยักหน้าซ้ำๆ เข้าใจแล้วครับ ฉันจะออกไปจากร้านอาหารในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน จากนั้นซาลีจึงหันไปหาดีแลนฮันและพูดว่า ลูกชายของคุณเป็นชู้กับคู่หมั้นของพี่ชายของผม และเรื่องมันก็ไปไกลเกินไปแล้ว คุณควรเตรียมเงินไว้สัก2 ล้านดอลลาร์เพื่อเป็นค่าทำขวัญให้เขาดีกว่า และคุณอย่าคิดที่จะเข้ามาลองดีอีก เข้าใจไหม ดีแลนตอบตกลงทันที คุณเวส ผมจะโอนเงินให้พี่ชายของคุณภายในวันพรุ่งนี้ครับ ด้วยความพอใจซาลีจึงหันไปหาลูกน้องของดอนอัลเบิร์ตและพูดว่า โอเค นายสามารถนำขยะพวกนี้ออกไปได้แล้ว ดังนั้นชายทั้งกลุ่มจึงพาพวกเขาทั้ง 5 ออกไปจากห้อง ในขณะที่พวกเขาถูกโยนทิ้งนั้น ซาลีหันไปหาบิลและพูดว่า บิล คุณทำได้ดีมากในครั้งนี้ รอยยิ้มสาบอยู่บนใบหน้าของบิลก่อนที่เขาจะพูดว่า ผมแค่ทำตามคำสั่งของคุณครับคุณเวส ซาลีพูดเบาๆว่า ฉันจะโอนเงิน2 ล้านไปยังบัญชีธนาคารของคุณเพื่อเป็นรางวัล บิลรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง และเขาก็โค้งคำนับต่อซาลี คือขอบคุณครับคุณเวส แม้ว่าเขาจะติดตามดอนอัลเบิร์ตมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ดอนอัลเบิร์ตก็ไม่ได้ใจกว้างเท่าซาลี เขาไม่เคยให้เงินบิลจำนวนมหาศาลขนาดนี้ ในเวลาเดียวกันซาลีก็ส่งข้อความหาไอแซคและขอให้เขาโอนเงินให้กับบิล แม้ว่าบัตรเดบิตของเขาจะมีเงินมากมาย แต่ก็ไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะใช้ในกรณีนี้ เพียงไม่กี่นาทีเงินก็ถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของบิล บิลโค้งคำนับต่อซาลีซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซาลีหันไปหาดอนอัลเบิร์ตและพูดว่า อัลเบิร์ต คุณคงไม่ได้สนใจเงินหรอกใช่ไหม คุณเวสครับ เป็นเกียรติของผมที่ได้รับใช้ความต้องการของคุณ ซาลีตอบอย่างไม่ใส่ใจว่า ผมจะจดจำสิ่งที่คุณทำให้ในวันนี้ และผมจะโปรโมทคุณอย่างแน่นอนเมื่อมีโอกาส เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ดอนอัลเบิร์ตก็คุกเข่าลงและกอดขาซาลีทันที สำหรับดอนอัลเบิร์ต เงินไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของเขา สิ่งที่เขาต้องการคืออำนาจที่มากขึ้น อย่างไรก็ตามคนอย่างเขาไม่ได้รับโอกาสมากมายนัก เขาใฝ่ฝันที่จะร่วมงานกับไอแซค คาเมรอน แต่ไอแซคกลับดูถูกเขามาโดยตลอด เขาเป็นเพียงชายคนหนึ่งจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำต้อย สำหรับไอแซคแล้วเขาเป็นคนชั้นต่ำ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือของซาลี ไอแซค คาเมรอนอาจจะส่งเสริมเขาอย่างมาก อนาคตของเขาไม่มีอะไรนอกจากความสดใส เขาจะเข้าใกล้ความสำเร็จไปอีกก้าวหนึ่ง หลังจากให้รางวัลทุกคนแล้ว ซาลีก็หันไปหาดักลาสและพูดว่า นายพอใจกับผลงานในวันนี้หรือไม่ ดักลาสยังคงตกตะลึง เขาไม่เข้าใจว่าซาลีมีอิทธิพลมากแค่ไหนในชั่วข้ามคืน จนถึงจุดที่แม้แต่คนคุมนรกยังคุกเข่าอยู่ใต้เท้าของเขา ดักลาสตกตะลึงไปชั่วเสี้ยววินาที แต่เขาก็สามารถกลับสู่ความเป็นจริงได้ ใช่ ฉันพอใจมาก ซาลีกล่าวต่อว่า ฉันจัดการกับคนเหล่านี้แล้ว และได้ร้านอาหารคืนให้นาย สำหรับค่าธรรมเนียมความเสียหาย ฉันได้ขอเงิน2 ล้านดอลลาร์สำหรับนายเช่นกัน แต่ตอนนี้นายต้องเดินด้วยสองขาของนายเองต่อไปนะ ซาลี ฉันจะตอบแทนความช่วยเหลือในครั้งนี้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะทำทุกอย่างที่นายพูดโดยไม่ลังเล ซาลีพยักหน้าและพูดว่า พักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อนายฟื้นตัวแล้ว นายค่อยเปิดร้านอาหารต่อได้ ถ้าฉันต้องการอะไร ฉันจะไปหานายก็แล้วกัน ได้เสมอ เมื่อไหร่ที่นายต้องการฉัน จากนั้นซาลีก็กล่าวเสริมว่า อ๋อ อย่าบอกใครเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ล่ะ ฉันไม่ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าฉันเป็นใคร เข้าใจไหม เข้าใจแล้ว ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะเก็บความลับนี้ไว้กับฉันไปจนตายอย่างแน่นอน ซาลียิ้มก่อนจะพูดว่า ฉันจะให้คนสองคนอยู่ที่นี่เพื่อดูแลนาย นายแค่พักผ่อนให้เพียงพอ ฉันขอตัวก่อน เมื่อถึงบ้าน ซาลีไม่ได้วางแผนที่จะบอกแคลร์เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น เนื่องจากเขาไม่ต้องการให้เธอรู้มากเกินไป มันจะปลอดภัยกว่าถ้าเธอไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวตนของเขา วันรุ่งขึ้นขณะที่เขากำลังซื้อของชำ ซาลีได้รับโทรศัพท์ เมื่อเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เขาก็รู้ว่ามันเป็นสายของลูกสาวจากร้านวินเทจดีลักซ์ นั่นก็คือจัสมิน มัวร์ ซาลีสับสนอย่างช่วยไม่ได้ แต่ก็สงสัยว่าจัสมินต้องการอะไรจากเขา ในขณะที่เขารับสาย ปลายสายจัสมินพูดขึ้นว่า สวัสดีค่ะคุณเวส ฉันขอโทษจริงๆที่รบกวนคุณแบบนี้ ซาลีถามว่า แจกันยูฮูซุนที่ผมทำให้ในวันนั้นมีปัญหาเหรอครับ จัสมินตอบว่า โอ้ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ฉันกำลังโทรหาคุณสำหรับเรื่องอื่นๆค่ะ ซาลีตอบว่า มีเรื่องอะไรเหรอครับ จากนั้นจัสมินก็เปิดเผยความตั้งใจของเธอ เมื่อเร็วๆนี้มีของโบราณที่ดึงดูดสายตาของฉัน แต่ฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์ในด้านนี้เท่าไหร่นัก แต่ฉันได้ยินมาว่าคุณเวสชำนาญเรื่องนี้ คุณเวสสามารถช่วยฉันดูของโบราณพวกนั้นได้ไหมคะ ซาลีไม่ได้สนใจของโบราณเป็นพิเศษ แต่เขาขาดของสะสมที่เป็นเอกลักษณ์ ดังนั้นเขาจึงสอบถามเพิ่มเติมว่า ผมขอทราบหน่อยว่าคราวนี้คุณมีของโบราณประเภทไหนบ้างครับ จัสมินตอบว่า มันคือหยกค่ะ ตามที่ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่า การสวมใส่มันสามารถช่วยให้จิตใจของคุณสงบลงได้ และความสำเร็จก็จะมาถึงคุณเช่นกัน ทันใดนั้นก็เหมือนกับว่าหลอดไฟสว่างขึ้นในความคิดของซาลี ในหนังสือลึกลับเล่มนั้นก็มีการกล่าวถึงวัตถุโบราณในตำนานดังกล่าว วัตถุในตำนานเหล่านี้มีประโยชน์สูงสุดสำหรับผู้ที่ครอบครอง ซาลีอยากรู้ว่าเขาจะสามารถหาสมบัติดังกล่าวได้หรือไม่ และเขาก็ยอมรับข้อเสนอนี้ โอเคครับ ผมจะไปกับคุณ จัสมินตอบว่า ขอบคุณนะคะคุณเวส ฉันจะไปรับคุณตอน 8 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ ได้เลยครับ ซาลีวางสายและหายไปในความคิดของเขา ผู้ชายที่ร่ำรวยอย่างเขาถูกดึงดูดให้สะสมวัตถุโบราณในตำนานอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งกล่าวกันว่ามีความสามารถในการทำให้คนมีความเจริญรุ่งเรือง และทำให้จิตใจสงบลงได้ ซาลีตัดสินใจที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งของสะสม เพื่อที่เขาจะได้พบกับสิ่งที่เขากำลังมองหามานาน เช้าวันรุ่งขึ้น จัสมินมาถึงหน้าประตูบ้านของซาลีตามกำหนด ทันทีที่เขาเข้าไปในรถ จัสมินก็เริ่มบรีฟเขาว่า คุณเวสคะ จะมีการแข่งขันกันเพื่อให้ได้หยกชิ้นนี้ ฉันได้ยินมาว่ามีคนไม่กี่คนจากโอลัสฮิลก็กำลังประมูลมันเช่นกัน ซาลีพยักหน้าและพูดว่า มันไม่สำคัญว่าเราจะมีคู่แข่งมากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับตัวของวัตถุนั้นๆ ถ้ามันคุ้มค่ากับราคาจริงๆ ผมมั่นใจว่าคุณมัวจะได้มันมาโดยไม่ต้องขาดตกบกพร่อง จัสมินยิ้มและพูดว่า ขอบคุณนะคะคุณเวส แต่เราไม่รู้ว่าเรากำลังจะเจอคนประเภทไหน อาจจะมีคนที่มีอิทธิพลหลายคนซ่อนตัวอยู่ในโอลัสฮิลนะคะ ซาลีแกล้งทำเป็นแปลกใจและถามว่า อะไรนะ เป็นไปได้ยังไง ตระกูลมัวเป็นตระกูลที่มีอำนาจมากที่สุดในโอลัสฮิลแล้วไม่ใช่เหรอครับ จัสมินยิ้มอีกครั้งและพูดว่า นั่นเป็นเพียงสิ่งที่คนอื่นพูด ยกตัวอย่างเช่น ประธานคนใหม่ของเอ็มแกรนกรุ๊ปเพียงคนเดียว ก็สามารถเอาชนะทั้งตระกูลมัวได้ ดังนั้นอย่าประมาทในอำนาจที่บุคคลหนึ่งสามารถมีได้เลยค่ะ จัสมินถอนหายใจก่อนจะพูดต่อว่า พูดตามตรงฉันอยากรู้จักบุคคลทรงอิทธิพลคนนี้มาก แต่เขาเป็นคนที่ลึกลับมากเกินไป ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้ไม่มีใครสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วบทที่ 56 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่าสำหรับเนื้อหาในบทที่ 56 นี้ก็ไม่ได้มีเนื้อหาสำคัญอะไรมากนะครับ มันเป็นเพียงแค่การสรุปเนื้อหาในภาคของดักลาสก่อนหน้านี้ และก็เป็นการเปิดเนื้อเรื่องเพื่อเข้าสู่ภาคต่อไปที่เกี่ยวกับจัสมินและก็ของโบราณตามที่จัสมินบอกนะครับ และจัสมินก็ยังพูดถึงประธานคนใหม่ของ M Grand Group ซึ่งก็คือซาลีนะครับ แล้วเรามารอลุ้นกันว่าจัสมินจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของซาลีหรือไม่ และเนื้อหาในภาคถัดไปนี้จะออกมาในรูปแบบไหน เรามารอลุ้นรอรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ และสำหรับใครที่รู้สึกว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดความสนุกในบทถัดไป และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ และปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรง มั่งมีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ และเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมระมัดระวังกันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดด้วยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ